ในช่วงวันที่ 15-19 ตุลาคมนี้เนี่ยนักวิชาการก็บอกว่าต้องจับตาพายุ2ลูกด้วยกันครับที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักรวมไปถึงน้ำท่วมและในช่วงนั้นเนี่ยน้ำทะเลก็หนุนด้วยก็เลยทำให้ต้อง
อืม
กังวลเหมือนกันว่าน้ำเนี่ยจะท่วมกรุงเทพมหานครหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ในหลายพื้นที่รอบๆกรุงเทพเองก็มี น้ำที่เอ่อล้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าท่วมบางส่วนแล้วด้วยเหมือนกันนะครับการคาดการณ์ในครั้งนี้นะครับก็อยู่ภายในงานเสวนาที่มีชื่อว่าสถานการณ์น้ำปี 2556 ต่อปัญหาน้ำจะท่วมกรุงหรือไม่นะครับ งานนี้จัดโดยคณะวิศวะขออภัยครับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องของกรณีพายุนารีครับชื่อเป็นผู้หญิงมากเลยนะฮะพายุนารีที่คาดว่ากำลังจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในวันที่ 15 ตุลาคมนี้แล้วก็จะทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางได้รับผลกระทบมากที่สุดรวมทั้งยังมีพายุอีกลูกหนึ่งครับที่กำลังก่อตัวแล้วก็เตรียมที่จะเข้าประเทศไทยในวันที่ 17 ตุลาคมซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลหนุนด้วยนะครับสิ่งที่กังวลก็คือว่าพอฝนตกลงมาปุ๊บน้ำทะเลหนุนน้ำที่ตกลงมาไม่มีทางออกครับเพราะฉะนั้นก็เกิดการท่วมขังแน่นอนนะฮะซึ่งทางศาสตราจารย์ธนวัฒน์จารุพงศกุลนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาธรณีวิทยาคณะ
อืม
วิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็บอกด้วยนะครับว่าจากการศึกษาการเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อ 200 ปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากพายุในช่วงเวลานี้เลยครับคือตุลาถึงพฤศจิกายนอย่างเช่นปี 2495 ปี 2526 และปี 2538 นะครับยกเว้นกรณีน้ำท่วมปี 2554 ครับ กรณีนั้นเนี่ยเกิดจากน้ำเหนือลงมากับการบริหารจัดการน้ำไม่ดีก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับ และจากการวิเคราะห์เองนะครับก็เห็นว่าสภาพภูมิอากาศในปีนี้ก็มีลักษณะคล้ายกับปี 2539 และปี 2549 ซึ่งพายุทั้งสองลูกนี้อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและพื้นที่ภาคกลางได้นะครับจึงแนะนำว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องบริหารจัดการน้ำอย่างเร่งด่วนครับไปฟังเสียงของศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ครับ
ก็จะสร้างความเสียหาย โดยเฉพาะมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำแล้วโดยเฉพาะช่วงที่เดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูง นะครับการระบายน้ำโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยพายุลูกก่อนๆเนี่ยเขานำน้ำลงมาแล้วก็ตอนนี้ก็หมายความว่า มีปัญหาเรื่องการระบายน้ำจากน้ำตอนเหนือที่เราเห็นอยู่แถวปทุมธานี หรือแม้กระทั่งที่เขื่อนพระราม6แถวอยุธยา นะครับแล้วก็น้ำหนุน เหล่านี้เนี่ยจะเป็นหมายว่าเป็น classical เลยเป็น สิ่งที่มันเคยเกิดอย่างนี้ประจำซ้ำๆซ้ำๆอยู่
อาจารย์ธนวัฒน์ยังได้บอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้ไปก็คือเส้นทางของพายุไม่ว่าจะเป็นพายุนารีรวมไปถึงพายุอีกลูกหนึ่งที่กำลังก่อตัวอยู่แล้วก็จะเข้าประเทศไทยประมาณวันที่
อืม
17 นี้ต้องดูทิศทางว่ามันจะไปอยู่ในส่วนไหนของประเทศซึ่งแน่นอนว่าถ้าอยู่ในส่วนไหนเนี่ยฝนก็จะตกหนักแล้วก็จะต้องดูอีกว่าพอฝนตกลงมาแล้วเส้นทางที่จะไหลผ่านไปสู่ทะเลเนี่ยมันจะผ่านจังหวัดไหนหรือว่าแม่น้ำลำคลองสายไหนบ้างเพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการน้ำต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องติดตามก็คือดูกรมอุตุนิยมวิทยาเยอะๆ
อืม
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่าดูวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่ดูนะเพราะการคาดการณ์เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเป็นการคาดการณ์นะครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วย
อืม คาดการณ์ค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าตื่นตูมเกินไป คือเข้าใจว่าทุกคนเห็นภาพน้ำท่วมที่ เกิดขึ้นในจังหวัดอื่นๆ
ติดตา
แล้วก็ที่เคยเกิดขึ้นในกรุงเทพเมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็พอฟังข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าสะเทือนขวัญสั่นประสาทยิ่งกว่าดูหนังผีอีกนะคะ คือว่าถ้าเกิดมันจะท่วมเนี่ย มันก็คงจะไม่ท่วมหนักหนาเท่ากับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกคนก็คาดการณ์ตรงกันว่ายังไงแล้วปริมาณน้ำเนี่ยไม่มากเท่าปีก่อนๆ ก็ขอให้เตรียมพร้อมแต่ว่าอย่าตื่นตูมแล้วกันค่ะ